นี่เจ้ากบน้อย ข้าน่ะได้ยินมาว่าเจ้าน่ะสามารถมุดลงไปในรูที่เล็กที่สุดได้เลยหรือ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นค่ะ น้องมินดาก็มาทักทายกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ นี่กำลังกินขนมกินน้ำอยู่เลยค่ะ ชื่นใจไหมคะ
ใจ
อ่าน้องมินดาถ้าอย่างนั้นเรามีนิทานไปฝากเพื่อนๆด้วยดีไหมคะ
ดี
ดีอ่าโอเคค่ะงั้นไปฟังนิทานกันเลยค่ะไปกันเลยอ่าเก่งมากค่ะ
นิทานเรื่องงูกับกบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ได้มีเจ้างูตัวหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ใกล้กับรากของต้นไม้ใหญ่ และขณะที่เจ้างูกำลังนอนหลับอย่างสบายใจนั้น มันก็พลันต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงของกบตัวหนึ่งได้กระโดดผ่านมา อ๊อบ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  เอ๊ะ นั่นเสียงกบนี่ หายอาหารของข้ามาแล้วนะ <laughs> ว่าแล้วเจ้างูก็ได้เอ่ยทักทายกบน้อยว่า สวัสดีจ้าเจ้ากบน้อย กบได้ยินเช่นนั้นก็ทักทายตอบพร้อมกับกล่าวชมงูว่า สวัสดีจ้าพี่งู โอ้ผิวของท่านน่ะมันช่างเหลืองอร่ามราวกับทองคำเลยนะ พี่งูน่ะช่างงดงามยิ่งนักนะจ๊ะอ๊อบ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  เมื่อกล่าวจบมันก็ค่อยๆกระโดดห่างออกไปจากงู งูจึงได้ตอบกลับว่า เจ้ากบน้อย เจ้ารู้หรือไม่ว่าตัวของเจ้าเองนะก็มีสีเขียวดังประดับด้วยมรกตแวววาวเลยนะจ๊ะ <laughs> เมื่อเจ้ากบน้อยได้ยินเช่นนั้นก็กระโดดเข้าใกล้งูด้วยความภาคภูมิใจ งูจึงได้พูดต่อไปว่า แล้วยิ่งเจ้าอยู่บนใบบัวน่ะ เจ้าก็ดูช่างงดงามกว่าดอกบัวทั้งหมดเลยนะจ๊ะเจ้ากบน้อย <laughs> เมื่อเจ้ากบได้ยินเช่นนั้นก็ยิ่งกระโดดเข้าไปใกล้งูมากขึ้น งูจึงได้พูดต่อไปอีกว่า นี่เจ้ากบน้อย ข้าน่ะได้ยินมาว่าเจ้าน่ะสามารถมุดลงไปในรูที่เล็กที่สุดได้เลยหรือ เจ้าอยากลองเข้าไปดูในท้องที่คดเคี้ยวของข้าไหมล่ะ <laughs> ว่าแล้วเจ้างูก็อ้าปากกว้างเพื่อรอเจ้ากบน้อย และแล้วเจ้ากบน้อยก็หลงไปกับคำชมของเจ้างู มันจึงได้ตอบกลับเจ้างูไปว่า ใช่แล้วพี่งู ข้าน่ะสามารถมุดลงไปในรูที่เล็กที่สุดได้เลยนะ ท่านคอยดูนะ สุดท้ายเจ้ากบก็ได้กระโดดลงไปในปากของงูทันที ชับ เสียงของเจ้างูได้รีบงับเจ้ากบน้อยไว้ในปากพร้อมกับพูดกล่าวขอบคุณเจ้ากบน้อยว่า
ขอบใจนะเจ้ากบน้อยเจ้านะช่างมีน้ำใจประเสริฐนักหนาที่มาให้ข้ากินโดยไม่ต้องออกแรงอะไรเลย <laughs>
โอ๊ยไม่นะไม่นะ เสียงของกบน้อยร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานสุดท้ายเจ้ากบก็ได้กลายเป็นอาหารของงูในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำพูดที่แสนหวานจะนำภัยมาสู่ตัว ต่อไปเป็นเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องม้าศึกกับนักรบ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณเมืองแห่งหนึ่งซึ่งกำลังเกิดสงครามขึ้นเหล่าทหารจึงต้องเตรียมความพร้อมทำสงครามและได้มีนักรบคนหนึ่งได้ดูแลม้าศึกของตนเองเป็นอย่างดี มามาเจ้าม้าศึกของข้าครั้งนี้เราจะต้องทำศึกสงครามอีกยาวนานเลยนะเพราะฉะนั้นเจ้าต้องมีร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์มามากินอาหารดีๆที่ข้าได้จัดเตรียมไว้ให้เจ้า เสียงของนักรบได้เรียกม้าศึกของตนเองให้มากินอาหารโดยอาหารที่เขาได้เตรียมให้ม้าศึกนั้นก็ได้แก่นมข้าวโพดและอาหารอีกหลายชนิดที่มีประโยชน์ทำให้ม้าศึกนั้นมีร่างกายที่แข็งแรง
ขอบคุณขอรับนายท่านขอบคุณขอรับสำหรับอาหารที่ดีๆข้าจะพานายท่านออกรบครั้งนี้ให้สำเร็จขอรับ
เสียงของม้าศึกได้กล่าวขอบคุณนักรบผู้เป็นเจ้าของและแล้ววันที่ต้องออกรบก็มาถึงทั้งม้าศึกและเจ้าของก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจนสามารถพิชิตข้าศึกได้อย่างสำเร็จ <laughs> บัดนี้เราสามารถเอาชนะข้าศึกได้แล้วเป็นเพราะเจ้านะเจ้าม้าศึกที่ร่วมแรงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับข้าทำให้ครั้งนี้เราสามารถชนะข้าศึกได้อย่างง่ายได้ <laughs> เสียงของนักรบกล่าวด้วยความดีใจที่สามารถเอาชนะข้าศึกในครั้งนี้ได้ และหลังจากสงครามในครั้งนี้นักรบก็คิดว่าม้าศึกของตนคงไม่มีประโยชน์ใดๆอีกแล้ว มาเจ้าม้าศึกได้เวลากินอาหารของเจ้าแล้วมานี่ข้าได้เตรียมอาหารไว้ให้เจ้าแล้วมา เสียงของนักรบได้เรียกม้าศึกของตนเองมากินอาหารที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ แต่อาหารในครั้งนี้เป็นเพียงหญ้าแห้งและน้ำเท่านั้น ซ้ำร้ายกว่านั้นนักรบก็ได้ให้ม้าศึกคู่ใจไปแบกฟืนแบกไม้เหมือนเป็นสัตว์ใช้งานตามไร่นา
เหนื่อยเหลือเกินข้าเหนื่อยเหลือเกินนี่สินะคงเป็นโชคชะตาของข้าเมื่อข้าหมดประโยชน์แล้วเจ้านายก็ไม่เคยสนใจดูแลบำรุงร่างกายของข้าเลยซ้ำยังใช้ข้าทำงานตอนนี้ร่างกายข้าเริ่มไม่ไหวแล้วนะเอ้ย
เสียงของม้าศึกได้บ่นน้อยใจให้กับโชคชะตาของตนเอง แต่ต่อมาไม่นานนักสิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น นั่นก็คือเกิดสงครามขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้นักรบได้รับคำสั่งให้นำม้าศึกคู่ใจของตนออกไปสู้สนามรบเช่นเดิม มาเจ้าม้าศึกคู่ใจของข้า ครั้งนี้ได้เกิดสงครามขึ้นอีกแล้ว ข้ากับเจ้าจะต้องร่วมแรงร่วมใจเอาชนะข้าศึกให้ได้เหมือนครั้งก่อนรู้หรือไม่ฮะ แต่ครั้งนี้กลับไม่เป็นอย่างที่คิด เมื่อนักรบได้ใส่เครื่องประดับยศม้า อาน และขึ้นขี่บนหลังของม้า มันก็พลันล้มลงเพราะรับน้ำหนักไม่ไหว ฟุบ โอ้ อะไรกันนี่เจ้าม้า ทำไมเจ้าถึงเป็นแบบนี้ฮะ เสียงของนักรบได้เอ่ยขึ้นด้วยความตกใจ เมื่อเจ้าม้าได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกลับไปว่า นายท่าน ศึกครั้งนี้ท่านคงต้องเดินเท้าออกรบแล้วล่ะ เพราะท่านได้เปลี่ยนม้าศึกอย่างข้าให้กลายเป็นเพียงม้าที่ใช้แรงงานตัวหนึ่งเท่านั้น ข้าไม่ไหวแล้ว ออกรบไม่ไหวจริงๆ เออ เมื่อเป็นเช่นนี้นักรบก็หนักอกหนักใจเป็นอย่างมาก ที่ครั้งนี้เขาไม่ได้ออกรบคู่กับม้าศึกคู่ใจ ทำให้ศึกครั้งนี้นั้นต้องพ่ายแพ้ในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงอย่าละเลยต่อสิ่งที่ทำประโยชน์ให้กับเรา เพราะเราอาจจะไม่ได้รับผลประโยชน์นั้นอีก ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องชายชนบทกับแม่น้ำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ริมแม่น้ำอันกว้างใหญ่ ที่ได้มีแม่น้ำไหลเชี่ยว และในขณะนี้เองได้มีชายชนบทคนหนึ่ง ที่กำลังยืนรอเพื่อที่จะข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาเดินวนไปวนมาด้วยความสงสัยว่า เอ บริเวณใดกันมันจะเป็นบริเวณที่ดีที่สุด ที่จะทำให้ข้าสามารถข้ามแม่น้ำไปได้อย่างปลอดภัยนะฮะ ขณะที่ชายชนบทผู้นี้เองได้ยืนครุ่นคิดอยู่นั้น เวลาก็ได้ผ่านไปสักพัก และแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะนั่งลงที่ริมฝั่งแม่น้ำนี้ แล้วใช้สติปัญญาพยายามคิดใคร่ครวญให้รอบคอบ ไม่นานนักชายชนบทผู้นี้ก็คิดขึ้นได้ว่า ข้าว่าบริเวณที่มีน้ำไหลเงียบที่สุด มันต้องเป็นจุดที่ลึกที่สุดแน่ๆ แต่บริเวณที่น้ำเสียงดังที่สุด นั่นคือจุดที่ตื้นที่สุด เมื่อเขาคิดได้ดังนี้ เขาจึงเลือกข้ามบริเวณที่น้ำไหลเสียงดังที่สุด เอาละน่าจะเป็นบริเวณนี้แหละ ที่สามารถทำให้ข้าข้ามไปได้อย่างปลอดภัย สุดท้ายเมื่อชายชนบทเลือกข้ามแม่น้ำตรงที่เสียงดังที่สุดทำให้เขานั้นสามารถข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำได้อย่างปลอดภัย อ่าในที่สุดข้าก็สามารถข้ามมาได้แล้วนะ ดีนะที่ข้าได้นั่งใช้สติปัญญาคิดใคร่ครวญดูว่าตรงไหนที่มันปลอดภัยมิเช่นนั้นข้าคงจะต้องตกไปในน้ำลึกแน่ๆ <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไหวพริบและสติปัญญาทำให้รอดพ้นจากภัยอันตรายได้เสมอ
เพื่อนๆตอนนี้นิทานจบเรียบร้อยแล้วค่ะนี่น้องมินดาของเรายังไม่อิ่มเลยนะคะกินน้ำอีกแล้วชื่นใจไหมคะ
ใจ
ชื่นใจค่ะฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้ามีนิทานมาฝากอีกค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ